นักแสดงที่รับบทนางร้ายก็ยังดูสวยดูแพงอยู่ตลอดเลยนะครับสำหรับดิว อริสราก็ปล่อยภาพเด็ดซื้อคอนโดหรูใจกลางกรุงมาก็มีการชวนเพื่อนๆคนสนิทในนอกวงการเนี่ยมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่กันด้วยล่าสุดดิวเองเนี่ยก็ได้เผยสาเหตุนะบอกว่าที่เธอเนี่ยไม่ซื้อบ้าน เพราะว่าตนเนี่ยมองถึงอนาคตมองว่านี่มันคือการลงทุนหากวันหนึ่งต้องมาอยู่เมืองนอกก็จะได้ขายคล่องแต่ก็ยอมรับนะว่าอยู่ที่นี่มันปังมากแล้วก็เฮงมากแล้วก็บอกว่าเออมันก็ไม่ได้หรูหราไฮโซอะไรขนาดนั้นหรอกแต่มันคือการขยับขยายให้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าตอนนี้เรามีลูกด้วย
เธอรู้จักพ่อเกณฑ์หรือเปล่า
มาตลดาพี่ชายชาตโยดม
ทำไมเราถึงตัดสินใจซื้อเป็นคอนโดไม่ซื้อแบบเป็นบ้านเป็นหลังอย่างเงี้ย
ก็ คือเราก็ ลงทุนด้วยอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ เราถ้าเป็นบ้านถ้าวันหนึ่งเราต้องขายมันดูว่ามันขายยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เราชอบที่นั่น แล้วก็ถูกโฉลกกับเรา ใช่อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วดีอยู่แล้วปังอะไรอย่างเงี้ยซื้อกึ่งลงทุนด้วยไงแบบเผื่อวันหนึ่งถ้าสมมติว่าโอเคเราจะไม่อยู่จริงๆหรือว่าไซรัสโตแล้วต้องไปเรียนที่ต่างประเทศเราไปด้วยถ้าวันหนึ่งเราจะขายมันจะได้ขายง่าย
ทั้งฟลอร์เหรอทั้งฟลอร์
ๆใช่ค่ะ
อ๋อเออพูดได
อันนี้บอกได้พูดได้หนูโดนด่าว่าอวดอะไรอย่างเงี้ย
้
และสาวดิวครับก็มีการอัปเดตพัฒนาการของลูกชายตัวน้อยน้องไซลาสด้วยนะครับว่าตอนนี้พัฒนาการไวมากไม่เคยร้องไห้แล้วก็พูดได้เป็นบางคำอีกด้วยแล้วครับก็ยอมรับนะว่าถึงจะเป็นคุณแม่แต่ก็ยังไม่ทิ้งฉายาเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลเพราะเป็นสิ่งที่เธอเนี่ยรักมากๆครับ
ไม่ทิ้ง มันเป็นสิ่งที่เราก็รักกันเนาะเราก็ไม่ได้ทิ้งหรอกแต่มันก็แล้วแต่แบบจังหวะว่าสะดวกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าพัฒนาการไซรัสคือค่อนข้างไวแล้วก็แบบ เราก็ไม่ไม่ค่อยร้องไห้
อาจจะเห็นคลิปล่าสุดที่น้องพูดคำว่าชื่นใจแล้วเซอร์ไพรส์กันทั้ง
ใช
อันนั้นคือคำแรกเลยที่เขาพูดได้
่ ใช่ตอนนี้ก็แบบวันนี้ก็เมื่อไม่กี่วันมานี้ก็มีคำว่า Happy Birthday ด้วยนะ
อ่ะอีกแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าแม่ซ้อมไงเพราะใกล้วันเกิดแล้วก็ Happy Birthday to you ซ้อมให้เป่าเค้ก
อ่า
เดี๋ยวเป่าไม่เป็นอะไรอย่างนี้เขาก็แบบอยู่ก็หลุดคำว่า Happy Birthday มา
คือไม่ได้เรียกแบบแม่พ่อ daddy mommy
เขาก็จะเรียกพ่อเขาว่าดาดา
อ่าเรียกแล้วเรียกอยู่ว่า
แต่ เขาเรียกเรียกดิวไม่ได้เลยตอนนี้
แต่ลูกเรียกแต่ลูกพูดคำว่าชื่นใจได้ก่อน
ใช่ชื่นใจได้ก่อนยังเรียกไม่ได้เลยพูดเป็นแค่มัมมัมแต่แม่แม่ไม่ได้
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ